มันก็จะไม่มีน้ำหรอกครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะทำการ
แต่เนื่องจากว่ามันรั่ว
ประกอบกลับเข้าไปนะครับ
เจอ
จะทำการประกอบส่วนสปริงตัวนี้ สังเกตตรงนี้ก็จะมี
นี่นะตัวนี้ เข้าไป
คราบตะกันมาติดที่สปริงด้วยนะครับ
นี่
ก็ไม่เป็นไรใส่ได้ครับ
อืม
ในความเป็นจริงตรงนี้มันจะไม่มีน้ำเข้ามานะครับ แต่เนื่องจากว่ามัน ปลายลูกยางมันปิดไม่ได้นะครับ เนื่องจากพวกตะกันเข้ามาเกาะ ดังนั้นมันก็เลยน้ำเข้ามาที่สปริงได้ทำให้สปริงมีตะกันด้วย
ในส่วนนี้เป็นสปริงเปลี่ยนสปริง
สปริงตัวนี้ถ้าเสียถ้าเป็นสนิมขึ้นมาก็สามารถซื้อได้นะครับราคาสามสิบบาท
เราก็สามารถซื้อสปริงได้ซื้อสปริงตัวนึงก็ประมาณสามสิบบาท
ของใหม่เลยครับ สามสิบบาท
สปริงก็จะห้อยอยู่อย่างนี้
จากนั้นก็จะทำการใส่เข้าไป มันจะมีมันจะมี
เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
มันจะมีรอยบากนะครับเราจะต้องใส่ให้ตรงรอยบากกับร่องแกนนะครับ
อย่างนี้แข็งปึ๊กเลย เออ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่ฝาตัวนี้เข้าไป
จุดนี้มันต้องใส่ก่อนนะ
เราจะต้องพลิก ให้มันเข้าล็อกมัน ดันนิดหน่อยนะครับ มันก็จะเข้าได้
อืมอ๋อเอาละ
เข้าไปแล้วนะครับ
อืม ตรงนี้นะ
จากนั้นเราก็ต้องตรงนี้ก็มีรอยบากอีกเช่นกัน
เราต้องใส่ให้ตรงร่องของมันเนี่ย
เราก็จะต้องใส่ให้ตรงกับรอยบากตรงนี้นะครับ
นะมีรอยบากของมันเนี่ย
รอยบากตรงๆถ้าใส่ไม่ตรงมันก็จะไม่เข้านั่นเองครับ
ใส่ให้ตรงใส่ง่ายๆใส่ไปเลยเนี่ย หมุนหมุนหมุนเข้าไป
หลังจากนั้นเมื่อเราใส่ลงเข้ากับล็อกของมันแล้ว
หมุน เข้าไปเอาละ
เราก็ เราสามารถหมุนได้นะครับ หมุนทวนเข็ม
เอาละ
โดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกาได้
ปล่อยปึ๊บนี่เป็นลักษณะนี้
จากนั้นมันก็จะทำการใส่น็อตเข้าไป
เราก็บีบไว้ก่อนนะครับต้องใส่น็อตก่อน
โดยการบีบไอ้นี่เข้ามาให้สุดนะครับ หลังจากบีบสุดแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปเลยครับ
ใส่เข้ายังเข้าแล้ว อืมอ่าอย่างนี้สุดแล้วก็เห็นไหม
หลังจากใส่น็อตเข้าไปเราก็ ไขเข้าไปก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นครับ
ใส่อย่างนี้เลย อืมอืมตึงมือพอครับตึงมือพอได้ไหม อ่าได้ละ ไม่เบี้ยวละ อ่าเบี้ยว มันก็เบี้ยวอยู่ดีอยู่
จากนั้นก็ลองหมุนดูครับ ลองจำลองการทำงานว่ามอเตอร์เดนน้ำทิ้งทำงานนะครับ มันก็จะหมุนอย่างนี้นะครับ
ไม่หมุนเข้ามาเนี่ย
MCU จะสั่งไฟมาที่มอเตอร์เดนน้ำทิ้ง มันก็จะหมุน
มันก็จะดึงเนี่ย
มันก็จะหมุนทวนเข็มตรงนี้นะครับ
นั่นละ
แล้วก็ สังเกตดูปลายลูกยาง ก็จะอัดแน่นกับร่องนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำไหลออกที่ใต้ถัง
ดูหมุนหมุนหมุนมา
หรือไหลออกมาที่ มอเตอร์
หมุนหมุนมาทำงานเนี่ยมอเตอร์มันจะหมุน
เดนน้ำทิ้งครับ แต่จะให้ไหลออกไปที่
มอเตอร์มันจะหมุนนะครับหมุน เอ๊บอย่างเงี้ย
แต่จะไหลออกไปที่
หมุนทวนเข็มอย่างเงี้ยเลย
ท่อน้ำทิ้งอย่างเดียว
อันนี้มันก็จะติดอยู่อย่างเงี้ย
เวลามอเตอร์เดนน้ำทิ้งทำงานนะครับ มันก็จะดึงลูกยางลงมาเพื่อปล่อยน้ำออกจากถังนั่นเองครับ
ดูนะ ดูนะมันก็ไม่น่ารั่วนะมันสนิทนะสนิทนะ
มันจะติดสนิท
สนิท
สังเกตไปลูกยางมันจะอัดกับขอบ
สนิทหมดไหมอ่า
อาจจะขอบพลาสติก
ครับอ่าสนิทหมด ใช้ได้นะ
มันจะอัดขอบกับขอบพลาสติกไว้แน่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสูญญากาศนะครับ
อืม
เพื่อช่วยให้อากาศมากดยาง
ดูยางแล้ว หมุนได้อย่างนี้แหละ
กดหน้ายางไว้นะครับ ในส่วนหน้ายางส่วนปลายนี้เพื่อให้มัน
น้ำจะไหลไปได้ไง ไม่มีสิทธิ์ไหลออกเลยว่า
น้ำไม่สามารถไหลออกมาได้นั่นเองครับ เรียกว่าใช้สุญญากาศเข้าช่วย เข้าร่วมด้วยครับ
นะบีบปึ๊บ
เมื่อหมุน ไปอีกหน่อยมันก็จะเด้งคืนนะครับ
ไม่แตะอย่างนี้ แตะนะ
เด้งคืนก็คือจะปิด ไม่ให้น้ำออกจาก
การทำงานมันก็อย่างนี้หมุน
ถังได้อีก เป็นการซักครับ
หมุน
เพื่อไม่ให้น้ำไหลออกจากถัง
หมุน อ่ะนางแก๊กนางแก๊กมันก็หยุด
อันนี้มอเตอร์เดรนน้ำทิ้งทำงานมันจะดึงมาถึงตรงนี้แล้วมันจะเสียงมีเสียงดังแก๊ก
อ่ะ อันนี้ก็ ดูเรื่องเลอะไหม
ตรงนี้นะครับก็คือส่วนที่จะอุดนะครับ
ที่รูตรงนี้นะร่องนี้
หัวลูกยางจะมาอุดตรงนี้ และจะสร้างสูญญากาศที่หน้าหน้ายางตรงนี้ด้วยนะครับหน้ายางที่ตรงนี้
ไม่รู้จะกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ฉีดซะหน่อยดิ
เราก็ฉีดทำความสะอาด พื้นผิวที่หัวยางจะมาเกาะนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำ ในถังไหลออกท่อน้ำทิ้งขณะซักนั่นเองครับ การฉีด
ให้แห้งอย่าให้ไปโดนกาว
น้ำมันโซแนกตรงนี้จะต้องฉีดด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าไปฉีดโดน
ต้องการที่จะไปโดนกาวสมมติโดนกาว
ส่วนอื่นๆ เช่นตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้โดนน้ำมันโซแนกก็จะทำให้
กาวตัวนี้จะทำให้กาวนี้เสื่อมสภาพแล้วก็น้ำจะรั่วออกมาได้
กาวยางเสื่อมสภาพนะครับ
ตัวนี้ตรงนี้เป็นท่อนี้เลย
และอาจจะรั่วได้ ดังนั้นการฉีดน้ำมันโซแนกไม่ควรโดนพวกกาวนะครับ
ตรงนี้เป็นท่อน้ำล้น
มันเป็นท่อน้ำล้นนะครับ ที่ชี้ให้ดูตะกี้ เวลาน้ำล้นก็จะไหลทิ้งมาตรงนี้นะครับ
นี่
จากนั้นผมก็จะหมุนกลับเข้าไปใหม่
มันใส่เข้าไปละ
เมื่อหมุนกลับให้มันล็อกแล้ว นะครับ
อ่ะมันก็จะใส่ได้ง่ายๆ
เราก็ใส่เข้าไป
ไม่มีอะไรเป็นนะครับน็อต
น็อตที่ใส่ก็จะต้องมีทั้งหมดสามตัวนะครับ เพื่อจับหน้า
ล็อกนะ
ตรงนี้นะครับ การใส่น็อตตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ต้องใส่อย่าเพิ่งใส่แน่นทีเดียวครับ
ให้บีบทั้งสามส่วนเข้าด้วยกัน
ใส่พอหลวมๆก่อนครับ แล้วก็ใส่เข้าไปทั้งสามตัวก่อน
หนึ่ง สอง
จากนั้นค่อยขันแน่นครับ
แล้วก็สามตรงนี้ที่บีบอยู่
ส่วนดำๆตรงนี้จะเป็นยางนะครับ มาสวมกับตรงนี้ไว้นะครับ น้ำจะไหลลงมานี่ แล้วก็ลูกยางจะอุดไว้ไม่ให้น้ำไหลนั่นเอง เมื่อมอเตอร์เดรนน้ำทิ้งทำงาน มันก็จะดึงลูกยางลงมาทำให้น้ำไหล ลงท่อน้ำทิ้งตรงนี้ได้ครับ นี่ท่อน้ำทิ้งตรงนี้ และน้ำก็จะไม่ไหลมาที่มอเตอร์เดรนน้ำทิ้ง เนื่องจากปลายลูกยางจะกดไว้ที่หน้าแป้นนี้นะครับ แป้นพลาสติก ส่วนอันนี้ก็คือท่อน้ำล้น เวลาน้ำล้นถัง น้ำเต็มถังจนเกินไป มันจะล้นลงมาตรงนี้ แล้วก็ออกท่อน้ำทิ้งไปเลยครับ นี่ก็เป็นน็อตตัวที่สาม ให้ใส่รวมๆไปก่อนนะครับ แล้วก็พยายามใส่ให้มัน ลงให้ได้ แนบสนิทที่สุดนะครับ ไขพอตึงมือก็พอนะครับ ถ้าไขแรงมากก็อาจจะทำให้เกลียวหวาน พอตึงมือก็เป็นว่าเรียบร้อยแล้วครับ แต่จะต้องไขให้ เท่าๆกันทั้งสามตัวนะครับ หน้าสัมผัสจะต้องเท่ากันหมด หลังจากไขทั้งสามตัวแล้วก็ค่อยมากวดให้แน่นนะครับทั้งสามตัว ก็จะเป็นว่าเรียบร้อยครับ
ตึงมือ ตึงมือ
ไขพอตึงมือก็พอครับ อย่าไขแน่นเกินไปเพราะจะทำให้มันเกียร์หวานแล้วก็จะยุ่งครับ ไขพอตึงมือก็พอแล้วครับจากนั้นก็ทำการสวมเข้าไป
พอตึงมือ
เนื่องจากว่ามันเป็นยางนะครับ ผมก็จะลองดูว่ามันจะรั่วหรือไม่เวลาสวมลงไป
เสร็จแล้ว
ตรงนี้ก็คือ ลูกยาง
นี่ก็คือตอนจังหวะ
ดูจากท่อน้ำทิ้งนะครับ
จังหวะที่มันปิดอยู่
ผิดกับตอนแรกนะครับตอนแรกมันจะอ้าเลยนะครับ
ที่มันหมุนอยู่
ลูกยางมันจะบิดเบี้ยวแล้วก็ผิดรูป
นี่เป็นจังหวะที่มันเปิดอยู่
แต่ตอนนี้ลูกยางได้เข้าที่เรียบร้อย
เมื่อกี้ผมได้เอ่อแตะแล้วมันจะดีกลับมา
ผมก็จะหมุนนะครับ ทำการจำลองการทำงานของมอเตอร์เดนน้ำทิ้งให้ดูก่อนครับ หลังจากหมุนไปแล้วนะครับ มันก็จะหมุนไปแล้วมันจะดังแก๊กนะครับมันจะลงล็อกมัน แล้วน้ำก็จะไหลทิ้งนั่นเองครับ
สุด นี่เพียง
ส่วนปลายลูกยางจะไหลไม่ได้นะครับถ้าไหลก็คือน้ำรั่วใต้ถังครับ
เดี๋ยวแล้ว
แต่ตอนนี้เราหมุนไปอีกหน่อยมันก็จะดีดกลับไปที่เดิม เป็นการอุดน้ำ ไม่ให้น้ำไหลลงมาขณะซักครับ
ต้องดูนะ
เวลาหมุนแล้วถ้ามันถึงแก๊กนะครับมันก็จะ
คราวนี้ไม่รั่วแล้ว
ล็อกนะครับเพื่อให้เดนน้ำทิ้งออกไป
นี่คือปล่อยน้ำทิ้ง
แต่น้ำมันก็จะไม่ไหลออกใต้ถัง
น้ำจะไหลออกจากถัง
หรือไหลออกมอเตอร์เดนน้ำทิ้งเนื่องจาก
การปล่อยน้ำทิ้งนี่ นะ
ปลายลูกยางจะทำการอัด
น้ำ
น้ำในถังก็จะไหลออกมาที่ตรงนี้นะครับ
ลง
ไหลออกมา ส่วนน้ำก็จะไม่ไหลออก
ผม
มอเตอร์เดนน้ำทิ้ง เนื่องจากปลายลูกยางก็จะทำการอุดไว้ทำให้น้ำไม่สามารถไหลออกมาได้นั่นเองครับ เมื่อเรา
เมื่อปิดสนิทอย่างนี้
เมื่อมีการหมุนไปอีกหน่อยนึงนะครับมอเตอร์เดนน้ำทิ้งหมุนไปอีกหน่อยมันก็จะดีดลูกยางกลับเข้าที่เพื่อทำการซักต่อไปนั่นเองครับ ตรงนี้ต้องทาซิลิโคนนะครับ ตรงนี้ถ้าทาซิลิโคนไว้ก็จะไม่รั่วแน่นอนครับ แต่ผมจะลองไม่ทาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวตอนหน้าจะทดลองดู ว่ารั่วหรือไม่ถ้ารั่วแล้วผมค่อยถอดมา ทาซิลิโคนก็ได้ครับเพราะตรงนี้มันเป็นยางจะลองดูก่อนครับ ดำๆนั่นเป็นยางนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่น็อตล็อกนะครับ อันนี้มองแล้วเหมือนถอดยากครับแต่ถอดแล้วออกมาแล้วก็ง่ายๆ ถ้าสมมติดูแล้วประเมินดูแล้วนี่ถอดยากมากครับ แต่พอถอดออกมาแล้วง่ายง่ายกว่าที่คิดเยอะ แล้วก็ทำการไขน็อตกลับเข้าไปพอตึงมือนะครับ จากนั้นก็ใส่ท่อน้ำทิ้งกลับเข้าไป แล้วก็ใส่ตัวรัดเข้าไปด้วยครับ เพื่อกันน้ำมันรั่วออกมาครับสำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ